สคบเตือนภัยผู้บริโภคทั่วประเทศระวังการซื้อสินค้าและบริการออนไลน์ รู้หรือไม่ว่ามีผู้บริโภคโดนโกงเป็นจำนวนมากจากการซื้อสินค้าและบริการออนไลน์ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือสคบแนะนำวิธีป้องกันดังนี้ 1. ให้ตรวจสอบข้อมูลร้านค้าก่อนซื้อทุกครั้ง 2. อย่าซื้อสินค้าจากร้านที่ไม่ระบุชื่อผู้ประกอบการ หรือแหล่งที่มาตามจริง 3. ตรวจสอบว่ามีใบอนุญาตประกอบธุรกิจตลาดแบบตรงจากสคบหรือไม่ หรือตรวจสอบได้ทาง www.ocpb.go.th หากซื้อสินค้าจากผู้ประกอบธุรกิจที่ขึ้นทะเบียนกับสคบจะสามารถติดตามตรวจสอบหรือไกล่เกลี่ยและขอความช่วยเหลือได้รวดเร็วกว่า ช่วยลดความเสียหาย และเพิ่มโอกาสได้รับการเยียวยาเมื่อเกิดปัญหาค่ะ ต้องการขอคำปรึกษาหรือร้องเรียนโทรสายด่วนสคบ 1166 ค่ะ ผลิตชุดข้อมูลโดย กระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 2 กรมประชาสัมพันธ์